ผาแดงนางไอ่ เมื่อพังคีที่รู้สึกผูกพันและเชื่อมั่นว่าเจ้าหญิงไอ่คำคือเมียของเขาในชาติที่แล้ว จึงพยายามจะเข้าหาเพื่อหวังจะทำให้เจ้าหญิงไอ่คำจำเรื่องราวระหว่างเราในอดีตชาติได้ พังคีจึงแปลงกายเป็นมนุษย์ พังประตูเข้ามาในห้องบรรทมของเจ้าหญิงไอ่คำ เธอตกใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าพังคีจะกล้าบุกเข้ามาได้ แต่พอเมื่อเจ้าหญิงไอ่คำหันไปมองบ่วงนาคราชที่รัดคอพังคีไว้ เธอจึงรู้แล้วว่าพังคีคือพญานาคตัวนั้นนั่นเอง พังคีจึงพยายามจู่โจมเข้าหาเจ้าหญิงไอ่คำ แต่กลับถูกเธอผลักไสไล่ให้ออกไปให้พ้นอย่างไร้เยื่อใย จนเขากระเด็นออกไปชนกระแทกเข้ากับของแข็งอย่างแรง พังคีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่เท่ากับที่เจ้าหญิงไอ่คำยังจำเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ พังคีที่โดนบ่วงรัดคอไว้ก็ทำอะไรมากไม่ได้ เลยขอให้เจ้าหญิงไอ่คำช่วยปลดบ่วงนาคราชที่คอให้เขาหน่อย เจ้าหญิงไอ่คำที่สงสารจึงยอมช่วยปลดบ่วงนาคราชออกให้กับพังคี และขอให้เขารีบออกไปซะ ก่อนที่พวกทหารจะบุกเข้ามา และรู้ว่าพังคีคือใคร เมื่อพญาศรีเชียงเชิดรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเป็นห่วงเจ้าหญิงไอ่คำลูกสาวสุดที่รัก กลัวว่าเธอจะเลือกชายหนุ่มที่ไม่เหมาะสมมาเป็นคู่ชีวิต ด้วยความกังวลนี้เอง ปุโรหิตสิงหนจึงเสนอทางแก้ไข โดยให้พญาศรีเชียงเชิดเป็นคนคัดเลือกชายหนุ่มที่เหมาะสมมาเป็นคู่ครองให้กับเจ้าหญิงไอ่คำด้วยตัวเอง ซึ่งพญาศรีเชียงเชิดก็คิดจะจัดงานบุญบั้งไฟ ในว่าเป็นการขอฝนจากพญาแถนบนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล และเป็นเกมกีฬาที่เล่นเดิมพันตื่นเต้นเร้าใจ จนสืบทอดเป็นประเพณีทุกๆปีณกลางเดือนหกปีนั้น จึงได้ประกาศว่าบุญบั้งไฟปีนี้มีเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าหากผู้ใดจุดบั้งไฟได้สูงกว่าคนอื่น ก็จะได้กรรมสิทธิ์ในตัวของเจ้าหญิงไอ่คำไปได้ทันที พญาศรีเชียงเชิดจึงมีใบบอกไปยังหัวเมืองบริวารต่างๆ ให้ทำบั้งไฟมาร่วมแห่ และจุดแข่งขันลงเดิมพันกัน ในงานบุญบั้งไฟ พังคีหมายปองและยอมทำทุกอย่าง เพื่อจะช่วงชิงเจ้าหญิงไอ่คำมาเป็นคู่ครองให้ได้ ฝ่ายเจ้าชายผาแดงที่ทราบข่าว ก็คิดจะทำบั้งไฟมาร่วมแข่งขันด้วย เจ้าชายผาแดงจึงขี่ม้าแอบมาหาเจ้าหญิงไอ่คำ และได้สมัครรักใคร่กัน ก่อนเจ้าชายผาแดงจะจากไป เพื่อจะจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอ ทั้งสองได้คร่ำครวญต่อกันด้วยความอาลัยยิ่งว่า พี่พร้อมจะยกขันหมากมาสู่ขอน้องตามประเพณี พี่จะสู้ด้วยหัวใจของพี่ ให้เราได้คู่ครองกัน เจ้าหญิงไอ่คำเองก็บอกไปว่า น้องก็จะขอทำตามหัวใจของน้องเหมือนกัน แล้วสัญญากันว่าจะทำพิธีสู่ขอและแต่งงานกันตามประเพณีในไม่ช้า พังคีที่ไม่อยากต้องเสียเจ้าหญิงไอ่คำคนรักในอดีตชาติไปอีกครั้งจึงทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้ผาแดงไปร่วมแข่งขันงานบุญบั้งไฟ ที่พญาศรีเชียงเชิดตั้งใจจัดขึ้น ซึ่งหากบั้งไฟใครขึ้นไปได้สูงที่สุดจะได้เจ้าหญิงไอ่คำไปเป็นคู่ครอง พังคีจึงสั่งการให้บริวารเข้าขัดขวางจนเกิดการต่อสู้กัน เจ้าชายผาแดงและผาเวียง ได้ต่อสู้กับบริวารงูของพังคี จนราบคาบถอยหนีไป ทำให้พังคีแค้นใจ จึงต้องบุกลุยไปต่อสู้กับเจ้าชายผาแดงด้วยตัวเอง เจ้าชายผาแดงจึงใช้กริชวิเศษปราบพังคี แต่แล้วพังคีก็แปลงกายมาเป็นมนุษย์เจ้าชายผาแดงจึงทำทีบอกพังคีไปว่า ข้าจะจัดขบวนแห่ขันหมากมาสู่ขอเจ้าหญิงไอ่คำไปเป็นเมียของข้า และย้อนถามว่าเจ้าคือผู้ใด พังคีไม่พอใจมาก จึงตอบกลับไปว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร แต่สิ่งที่เจ้าต้องรู้คือไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเจ้าหญิงไอ่คำซึ่งพังคีต้องการจะเปิดศึกชิงเจ้าหญิงไอ่คำให้ได้ เมื่อถึงวันแข่งขันจุดบั้งไฟ ฝ่ายเจ้าชายผาแดงก็ทำบั้งไฟมาร่วมแข่งขันด้วย รวมถึงทุกเมืองในขอบเขตแว่นแคว้นก็ต่างส่งบั้งไฟเข้ามาแข่งขันด้วยเช่นกัน พังคีอดใจไม่ไหว จึงปลอมตัวเป็นกระรอกเผือกเข้ามาสังเกตการในงานนี้ด้วย เมื่อได้เวลาแข่งขันจุดบั้งไฟ พญาศรีเชียงเชิดจึงประกาศไปว่าเริ่มแข่งขันบั้งไฟกันได้แล้วการจุดบั้งไฟแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานทุกคนใจจดจ่ออยากรู้ว่าบั้งไฟเจ้าชายเมืองไหนจะชนะและได้เจ้าหญิงไอ่คำไปครองผลปรากฏว่าบั้งไฟของเจ้าชายผาแดงจุดไม่ขึ้นพ่นควันดำ ระเบิดแตกออกเป็นเสียงคาห้าง คงมีแต่บั้งไฟของพญาแดดฟ้าเมืองแดดฟ้าสูงยางและของพญาเซียงเหียนแห่งเมืองเซียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึงสามวันสามคืนจึงตกลงมา แต่พญาทั้งสองนั้นเป็นอาของเจ้าหญิงไอ่คำเธอจึงไม่ตกเป็นคู่ครองของใคร ทำให้เจ้าชายผาแดงต้องผิดหวังและพลอยทำให้เจ้าหญิงไอ่คำที่รู้ว่าเจ้าชายผาแดงทำไม่สำเร็จก็ผิดหวังและเศร้าใจไม่ต่างกัน เจ้าชายผาแดงที่เสียใจ จึงต้องกลับเมืองผาโพง ส่วนพังคีก็แปลงร่างเป็นกระรอกเผือกที่คอแขวนกระดิ่งทองเจ้าหญิงไอ่คำบังเอิญเห็นกระรอกเผือกตัวหนึ่งอยู่บริเวณตำหนักของเธอช่างน่ารักน่าเอ็นดู เลยอยากจะเลี้ยงมันไว้แต่พอเมื่อปุโรหิตตรวจดูแล้วกลับพบว่ากระรอกเผือกตัวนี้เป็นลางร้ายที่จะนำภัยพิบัติมาสู่บ้านเมืองด้วยความกังวลว่าบ้านเมืองจะเกิดเรื่องไม่ดี พญาศรีเชียงเชิดจึงสั่งการให้ทหารจับกระรอกเผือกตัวนี้มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทันที แต่แล้วก็จับไม่ได้ จึงบอกให้นายพรานยิงเอาตัวตายมา นายพรานออกติดตามกระรอกเผือก เริ่มตั้งแต่บ้านพันดอน บ้านน้ำค้อง ก็ไม่มีโอกาสจับกระรอกเผือกเสียที จึงไล่ติดตามมาจนถึงบ้านนาแบก บ้านเหล่าหมากบ้า บ้านเหล่าแชแลหนองแวง บ้านเหล่าใหญ่ บ้านเมืองพฤกษ์ บ้านคอนสาย บ้านม่วง ก็ยังจับไม่ได้ เมื่อกระรอกเผือกตัวน้อยหนี นายพรานมาถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้น กระรอกเผือกตัวนี้ก็ก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหย นายพรานตามมาทัน ก็เกิดความโมโหที่จับไม่ได้สักที จึงตัดสินใจจับตาย พังคีรู้ตัวว่าต้องตายแน่ๆ จึงสั่งให้บริวารกลับเมืองบาดาล เพื่อนำเอาความไปเล่าให้พ่อทราบ ในที่สุดกระรอกเผือกพังคีก็ถูกยิงด้วยลูกดอกจนตาย ก่อนตายพังคีได้อธิษฐานไว้ว่า ขอให้เนื้อของข้าได้แปดพันเกวียน คนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยง เจ้าหญิงไอ่คำที่เห็นกระรอกน้อยถูกยิง ก็ทั้งรู้สึกผิดและเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้กระรอกขาวตัวนี้ต้องมาตาย จึงบอกกับเจ้าชายผาแดงไปว่า กระรอกขาวตัวนี้ ถ้าไอ่ไม่อยากได้กระรอกขาวตัวนี้ มันก็คงไม่ถูกยิงตาย เจ้าชายผาแดงจึงพยายามพูดปลอบใจว่า น้องไม่ต้องรู้สึกผิดไปหรอก มันคงจะถึงคาดของมันแล้วล่ะ แต่เจ้าหญิงไอ่คำกลับยังทำใจไม่ได้ จึงมานั่งเสียใจอยู่เพียงลำพังในห้องบรรทม เหมือนกับในอดีตที่ไม่เคยสมหวังในความรัก เธอสงสารกระรอกขาวตัวนี้เป็นอย่างมาก เหมือนว่าในอดีตชาติเคยเป็นคนรักของเธอมาก่อน และมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกัน เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตาย นายพรานกับพวกนักล่าฝีมือฉกาจ รวมถึงปุโรหิต ก็นำเอาร่างของกระรอกเผือกไปชำแหละเอาเนื้อที่บ้านเชียงแหว เมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อแบ่งให้ผู้คนทั้งบ้านใกล้และบ้านไกลได้กินกัน ก็รู้สึกแปลกๆว่ากระรอกขาวตัวนี้ เนื้อของมันแล่เท่าไหร่ก็ไม่หมด ปุโรหิตก็รู้สึกเช่นนั้นไม่ต่างกัน ผู้คนในเมืองต่างพากันกินเนื้อกระรอก ยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้ไม่มีผัว ซึ่งอยู่กลางทุ่งหนองหานเท่านั้น ที่พวกพรานไม่ได้แบ่งปันให้กิน ฝ่ายบริวารของพังคี เมื่อกลับมาถึงเมืองบาดาล ก็เล่าเหตุการณ์ที่พังคีถูกนายพรานฆ่าตายให้พญานาคราชฟัง พญานาคราชก็เกิดความกริ้วโกรธโกธาเป็นอย่างมาก จึงสั่งบริวารกองทัพพญานาค บุกมาอาละวาดถล่มเมืองเอกชทีตา พร้อมประกาศก้องว่า ใครกินเนื้อลูกพังคีของข้า พวกมึงอย่าไว้ชีวิต พญานาคราชพาบริวารออกอาละวาดไปทั่วแดนเมืองเอกชทีตา ท้องฟ้าอื้ออึงไปด้วยพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก แผ่นดินเริ่มถล่มยุบตัวลงไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่วิ่งหนีตาย เสียงครืนคืนฆ่าผู้ตายไปอย่างมากมายสุดคณานับ ในระหว่างที่กองทัพพญานาคบุกอาละวาดถล่มเมืองเอกชทีตา จนโกลาหลวุ่นวายไปทั้งเมือง เจ้าชายผาแดงกับผาเวียงที่เป็นห่วง จึงมาขอร้องกับพญาศรีเชียงเชิดว่าให้รีบกลับเมืองก่อนเถอะ แต่พญาศรีเชียงเชิดกลับบอกไปว่า ถึงเมืองข้าจะล่มสลาย ข้าก็จะยอมตายไปกับเมืองของข้า ทำให้เจ้าชายผาแดงจึงต้องรับหน้าที่คอยดูแลปกป้อง พาตัวเจ้าหญิงไอ่คำควบม้าหนีออกจากเมืองเอกชทีตาที่กำลังจะล่มสลาย แต่แม้จะเร่งฝีเท้ามาเท่าใด ก็หนีไม่พ้นทัพพญานาคที่ทำให้แผ่นดินถล่มตามมาติดๆ จนสุดท้ายพญานาคได้รัดคอเจ้าหญิงไอ่คำจมลงไปในเมืองบาดาล พร้อมกับม้าแสนรู้ชื่อบักสาม เมื่อเจ้าชายผาแดงกลับถึงเมืองผาโพง ก็คิดถึงเจ้าหญิงไอ่คำเป็นอย่างมาก พลอยทำให้เสียใจและตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด กลายเป็นโศกนาฏกรรมเมืองทั้งเมืองล่มสลาย วิญญาณชาวเมืองนับแสนต้องจมอยู่ใต้น้ำ แผ่นดินเมืองพญาศรีเชียงเชิดก็ล่มทลายลงเป็นหนองหาน ส่วนบ้านดอนแก้ว หรือดอนแม่ไม้แห่งเดียวที่ผู้คนไม่ได้กินเนื้อพังคี จึงไม่ได้ล่มทลายลง แต่ด้วยบ่วงกรรมที่ได้ทำร่วมกันมา กลายเป็นเหตุส่งผลให้พวกเขาทั้งสามคน กลับมาเกิดใหม่ เพื่อสะสางปมแค้นในอดีต ทั้งไอราดา คำสิงห์ และกรวิทย์ในปัจจุบัน เมื่อไอราดาได้รับมอบหมายให้เขียนคอลัมน์พิเศษเรื่องผาแดงนางไอ่ เธอจึงรีบหาข้อมูลทันที จนบังเอิญได้เจอกับกรวิทย์นักข่าวหนุ่ม ทันทีที่เห็นหน้ากรวิทย์ก็ทำให้ไอราดาถึงกับตะลึง เพราะรู้สึกคุ้นหน้าเขามาก ซึ่งเขามีหน้าตาเหมือนผู้ชายที่วนเวียนอยู่ในความฝันของเธอ ซึ่งกรวิทย์เองก็รู้สึกไม่ต่างกัน สองคนจึงต่างสืบหาเรื่องราวความรักของผาแดงกับนางไอ่ และการกลับชาติมาเกิดใหม่ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ